รองช้ำนะครับ ทางศัพท์ทางนักกีฬานะครับ ก็เกิดจากการกระแทกลงไปที่ส้นเท้านะครับ บริเวณนี้นะครับ เรื่อยๆเนาะ ทีนี้พอเกิดกระแทกซ้ำๆนะครับ เกิดในคนที่ยืนนานๆ เดินนานๆ หรือว่าคนที่ต้องใช้เท้าอย่างนักวิ่ง นักกีฬานะครับ หรือว่าคนที่ต้องเดินทั้งวันนะครับ ก็จะเกิดการกระแทกเข้าไปที่ตรงเอ็นฝ่าเท้านะครับ ซ้ำๆซ้ำๆ พอซ้ำเรื่อยๆเข้าเกิดการบาดเจ็บนะครับ เกิดการบาดเจ็บเกิดอะไรขึ้นก็เกิดมีการอักเสบขึ้นมาตรงเอ็นฝ่าเท้าตรงผังผืดนะครับ ก็เลยมีอาการปวดเวลาเดินนะครับ หรือตื่นเช้าขึ้นมานะครับ มีอาการเจ็บ มาก พอเดินไปสักพักหนึ่งอาการเริ่มดีขึ้นนะครับ อันนี้คือลักษณะอาการของเอ็นฝ่าเท้าอักเสบนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากตอนเช้านะครับ เวลาเรานอนกลางคืน กล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ จะสำคัญมาก เวลาคนไข้ปวดส้นเท้านะครับ ก็คือกล้ามเนื้อน่อง น่องจะเกาะจากตรงหลังหลังข้อเข่านะครับ พาดยาวลงมาจนถึงกระดูกส้นเท้าบริเวณนี้นะครับ เวลาที่มันตึงมากๆเข้านะครับ เท้าเราจะถีบลง นะครับ พอเท้าถีบลงปุ๊บ กล้ามเนื้อเกิด การหดรั้งนะครับ หดรั้งเข้านานๆเข้า อย่างตอนกลางคืนอย่างนี้นะครับ มันก็จะเริ่มตึง เริ่มตึง เริ่มรั้ง เริ่มรั้ง กล้ามเนื้อหดสั้นลงนะครับ ด้านหน้าโดนยืดออกนะครับ ก็เกิดการอ่อนแรงนะครับ พอมันตึงมากๆเข้านะครับ ปลายเท้าก็ถีบลงอีกนะครับ เนาะ มันก็จะเป็นเหมือนกับอยู่ในลักษณะเนี้ยตลอดทั้งคืนนะครับ พอตื่นเช้ามาเราลงมาก้าวแรกสัมผัสแรกคือโดน โดนพื้นปุ๊บ โดนยืดด้วย แล้วโดนน้ำหนักตัวลงไปด้วยนะครับ ก็เลยทำให้เกิดอาการเจ็บแป๊บที่ส้นเท้าขึ้นมา พอเดินไปสักพักหนึ่งกล้ามเนื้อมันเริ่มคลาย นะครับ กล้ามเนื้อน่องเริ่มคลายออกคลายออก อาการตรงนี้ก็เลยเริ่มดีขึ้นดีขึ้น แต่ว่าถ้ายังไม่หายนานๆเข้านานๆเข้า มันจะไม่หายนะครับ มันจะเป็นการเปลี่ยนเป็นปวดตลอดเวลาแทนนะครับ อันนี้คืออาการของโรคนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับท่าที่หนึ่งนะครับ ในการคลายกล้ามเนื้อ ลดอาการปวดส้นเท้านะครับ ก็คือกล้ามเนื้อน่องนะครับ กล้ามเนื้ออย่างนี้หลังจากที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ว่ามันเวลามันตึงมากๆ มันจะทำให้รั้งตรงเอ็นฝ่าเท้า แล้วก็ทำให้ปวดเวลาเดินลงน้ำหนักนะครับ ทีนี้ก็จะมาสอนวิธีการยืดที่สามารถทำได้เองที่บ้านนะครับ โดยกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับสำคัญคือเวลาเราเดินมากๆ หรือว่าเรานอนกลางคืนปลายเท้ามันจะถีบลงที่บอกไปตอนแรกนะครับ กล้ามเนื้อตัวนี้มันจะหดสั้นและตอนเช้าจะปวดนะครับ เพราะฉะนั้นก็มัดแรกที่เราจะคลายวันนี้ก็คือกล้ามเนื้อน่องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ วิธีการคือกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ จะอยู่ทางหลังส้นเท้านะครับ เวลายืดนะครับ ให้จับกระดกปลายเท้าส้นส้นเท้าขึ้นนะครับ แล้วก้มมาแตะนะครับ แล้วก็ ก้มไปเลยนะครับ พอก้มลงจะรู้สึกว่ามันจะตึงที่บริเวณข้อพับเข่า นะครับ หรือลงมาที่บริเวณ ใกล้ๆส้นเท้านิดนึงนะครับ ท่านี้ก็ค้างไว้ก่อนนะครับ ก็ นับหนึ่งถึงสิบนะครับ สิบวินะครับ ทำซ้ำอีกประมาณสิบรอบนะครับ ก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วขึ้น คลายนิดนึง นะครับ แล้วก็ทำต่อนะครับ ก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็ขึ้นครับ เอาลงอีกนิดนึง นะครับหนึ่งสองสาม ท่านี้เวลาทำอย่า ระวังเรื่องหนึ่งคือเข่างอนะครับบางคนงอขึ้นแบบนี้ <laughs> อันนี้คือผิดนะครับก็ เข่าตรงนะครับแล้วก้มแล้วให้รู้สึกว่ามันตึงตรง แถวข้อพับเข่านะครับ อ่ะก็มาเลย <laughs> นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครับผม อ่าต่อมานะครับก็เป็นท่าที่สองนะครับก็ต่อจากท่าที่หนึ่งนะครับคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้จะใช้อุปกรณ์นะครับเป็นเบลต์เข็มขัด หรือว่าเป็นผ้าขนหนูก็ได้นะครับวิธีการเนาะเอาคาดตรงที่ ฝ่าเท้านะครับก็คนไข้นอนลงนะครับนอนลง แล้วใช้สองมือนะครับจับแล้วดึงขึ้นมาเลยนะครับ ขาตรงนะครับแล้วยืด นะครับ ท่านี้จะยืดตึงตั้งแต่ส้นเท้ายันสะโพกนะครับเนาะเพราะว่ากล้ามเนื้อมันนี้ก็จะอยู่ยาวมาถึงนี่นะครับแล้วก็จะมีอันนี้มาเกาะอีกนะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้ก็คลายทั้งเส้นเลยครับกล้ามเนื้อสองอันนะครับเพราะว่าถ้าอันนี้ยังถึงเราคลายตัวนี้เสร็จแล้วแต่อันนี้ยังตึงอยู่สักพักหนึ่งอันนี้ก็จะกลับมาตึงใหม่นะครับมันก็จะลงนี่เหมือนเดิมนะครับ ท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับค้างไว้นะครับเตะขึ้นเอาเข่าตรงนะครับเอาเท่าที่ตึงตึงอย่าให้เจ็บนะครับเอาแค่ตึงแล้วค้างไว้ก่อนนับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วผ่อนลง นะครับ ก็ค่อยวางลงแล้วก็ซ้ำนะครับเอาขึ้น ทำช้าๆนะครับอย่ากระชากหรือว่าอย่ากระตุกอย่าโยกนะครับเพราะว่าการโยกคือการ กระชากกล้ามเนื้อแล้วเกิดการบาดเจ็บเล็กๆขึ้นมาก็จะเริ่มการอักเสบใหม่ก็จะปวดเข่าด้วยนะครับต้องระวังนิดนึงเพราะฉะนั้นท่านี้เอาเวลายืดให้ยืดแค่ยืดค้างไว้เอาแค่ตึงอย่าให้เจ็บนะครับ ก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็วางลงนะครับ โอเค อ่ะเอาขึ้นอีกรอบนึงครับ ก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเคครับผม ต่อมานะครับก็เป็นท่าที่สามนะครับท่านี้จะใช้ในการบริหารตรงฝ่าเท้านะครับตรงผังผืดที่มันเป็นที่มีการบาดเจ็บเลยนะครับเป็นการบริหารเพื่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะเพื่อการเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อของฝ่าเท้าแล้วก็เพื่อรักษาตรงบริเวณให้มันเป็นอุ้งเท้าของเรานะครับเนาะในคนไข้ที่เป็นเท้าแบนนะครับก็ทำให้ปวดได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกัน วิธีการคือเอาผ้านะครับผ้าขนหนูก่อนง่ายๆก่อนวางลงไปนะครับ วางลงไปเลย นะครับอ่าทีนี้ก็ หยิบนะครับจิกไปเท้าหยิบผ้าขึ้น นะครับจิกแล้วก็ยกขึ้นนะครับ อ่านับหนึ่งแล้วก็วางลงครับ ทำประมาณสิบครั้งนะครับความถี่อยู่ที่ประมาณเช้าเที่ยงเย็นนะครับหรือว่างๆก็ทำได้เลยนะครับวันหนึ่งท่านี้ทำให้ได้สักร้อยครั้ง นะครับก็แบ่งๆเอา <laughs> ตอนเช้าสักยี่สิบแล้วก็สายๆมายี่สิบอย่างเงี้ยครับแต่วันหนึ่งรวมกันแล้วให้ได้สักร้อยหนึ่งนะครับ นะครับขยุมผ้าแล้วก็ กระดกขึ้นนะครับ ถ้าทำท่านี้ง่ายแล้วให้เปลี่ยนจากผ้าเป็นกระดาษมันจะยากขึ้นนะครับ เป็นการเพิ่มโปรเกรสความยากของกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ หลักๆก็ทำสิบครั้งก่อนนะครับทำเช้าเที่ยงเย็นนะครับ ทำเป็นประจำทุกวันนะครับเรื่อยๆนะครับอันนี้จะเป็นการบริหารเพื่อเพิ่มตรงอุ้งเท้าด้วยนะครับอันนึงนะครับเพื่อลดอาการปวดที่บริเวณส้นเท้า นะครับ โอเค ที่เหลือก็ เป็นการประคบอุ่นนะครับประคบร้อนเย็นไปก่อนนะครับแล้วก็ลดการลงน้ำหนักอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับเพราะว่าพวกนี้ถ้าเรายังไปลงน้ำหนักหรือว่าไปเดินใช้งานซ้ำๆมันก็จะทำให้ปวดขึ้นมาใหม่อักเสบขึ้นเรื่อยๆนะครับและโรคนี้ถ้าไม่พักจริงๆก็จะ หายากมากนะครับเพราะว่าเราดูแลเท้าไม่ดีลงน้ำหนักยังใช้งานเหมือนเดิมพวกนี้มันก็จะอักเสบแล้วก็ทำให้ปวดได้เหมือนเดิม นะครับยังไงก็ลองเอาไปใช้ดู